สวัสดีค่ะเพื่อนๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ channel พามเลยนะคะ วันนี้นะคะปาล์มก็จะมา unbox นะคะ น้องกล่องแดงๆข้างหลังของปาล์มนั่นเองนะคะ ก็คือรองเท้าของ VALENTINO เย้ ซึ่งเดี๋ยวปาล์มจะมาให้ดูนะคะ ปาล์มซื้อน้องนะคะ เราได้น้องมาจากที่ เอ็ม Quartier นะคะ เป็นรุ่น VALENTINO Rockstud นะคะ แต่ก่อนอื่นก็มี story มาบอกว่า รองเท้า VALENTINO Rockstud รุ่นนี้ไม่ใช่เป็นรุ่นแรกที่ปาล์มเคยมีนะคะ ปาล์มเคยได้น้องมาแล้วสมัยมหาวิทยาลัยนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ซื้อเองนะคะ แต่รุ่นนี้คือปาล์มซื้อเองเลย ซึ่งแพงมากเกือบสี่หมื่นเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ อ่ามาดูกันนะคะ ภายนอกนะคะก็จะเป็นถุงใบใหญ่ใบนี้เลยนะคะ สวยหรูดูแพงมากฮารุฮารามากจ้า ก็จะมีสติกเกอร์ติดตรงนี้ด้วยนะคะ ไว้สำหรับปิดไว้ protect ไว้นะคะ โอเค เดี๋ยวเรามาดูข้างในนะคะ ว้าวแช่ดานตื่นเต้นอ่ะ โอ้ย ความตื่นเต้นมาก เดี๋ยวมาแกะดูพร้อมกันเลยนะคะ ก็ข้างนอกก็จะมีแบรนด์ของ VALENTINO นะคะ แล้วก็ส่วนด้านท้ายนี้ก็จะเป็นรุ่นนะคะ บอกรุ่นว่านี่คือรุ่นอะไรนะคะ ซึ่งปามซื้อไซส์สามสิบเจ็ดนะคะ ส่วนข้างหลังเนี่ยที่มองเนี่ยก็จะแบบเหมือนเป็นที่อยู่นั่นเอง ไม่รู้ว่าเพื่อนๆเห็นไหม โอเค โอเค เรามาดูกัน ซึ่งกล่องก็ทนทานแข็งแรงมากนะคะ เดี๋ยวเราต้องค่อยๆแกะถนอมน้องเขานิดนึงนะคะ โอเค ชั้นแรกนะคะ ว้าว เปิดออกมาก็จะมีถุงผ้านะคะ ซึ่งถุงผ้านี้ก็จะประกอบไปด้วยนี่เลย ซองสีแดงนะคะ ซึ่งในนี้ก็จะมีหมุดอยู่นะคะ ซึ่งเวลาเราใส่ไปนานๆแล้วเนี่ยทำหมุดหลุดเนี่ยก็สามารถไปซ่อมได้ที่ช็อปนะคะ โอเคค่ะ ตื่นเต้นนะ ได้กลิ่นหอมมาแต่ไกลเลย ว้าว ลูกสาวของฉัน ส่วนรุ่นที่วามซื้อนะคะ นี่ VALENTINO Rockstud นะคะ เป็นหนังแก้วนะคะ สูง สองจุดห้า นิ้วนะคะ ภายนอกนี่สวยมากเลย ดูหรูมากนะคะ นี่ ให้เพื่อนเห็นชัดๆ แต่จะบอกว่าที่ปามไปดูที่ช็อปวันนี้นะคะ ก็อยากได้เป็นหนังด้านนะคะ แต่ว่าไม่มีนั่นเองมา ก็เลยโทรไปที่พารากอน แต่ว่าสรุปที่พารากอนก็ได้ปิดไปแล้วนะคะ ก็เลยโอ้ยสอยน้องตัวนี้มาได้ แต่ว่าก็จะบอกว่าเขาก็มีความหรูมากเหมือนกันนะคะ ซึ่งปาล์มชอบหนังด้านเพราะว่า มันแบบไม่ค่อยเงามาก ซึ่งแบบเวลาเราใส่แบบ วันธรรมดาหรือแบบใส่กับชุดที่แบบ ไม่ได้เป็นชุดออกงานหรืออะไรเงี้ย ก็มันเข้าดีอะค่ะ แต่คู่นี้แบบเวลาออกงานก็จะแบบหรูมากๆเลยทีเดียวนะคะ ซึ่งอยากจะบอกว่าปาล์มเนี่ยเป็นคนชอบรองเท้าส้นสูงมาก แต่ว่าก็มีส้นสูงเยอะแล้ว ก็เลยอยากได้ของ VALENTINO ที่แบบเป็นส้นเตี้ยหน่อยก็คือใส่ได้เกือบแบบทั้งวันอย่างเงี้ยค่ะ มันก็จะไม่เมื่อยมาก เดี๋ยวดูทั้งสองคู่เลยเนาะ โอ้ยสวยจริงนะคะ ชอบมากกลิ่นหอมด้วย คู่นี้ก็เหยียบเกือบสี่หมื่นเลยนะ อืม แต่ที่ช็อปไทยปาล์มก็ไม่รู้ว่าราคาต่างจากช็อปนอกมากเท่าไหร่นะคะ เดี๋ยวให้ดูทั้งคู่ ว้าว สวยมาก แล้วก็ อ่ะ คู่นี้ก็เป็นอีกคู่หนึ่งนะคะ ที่ปาล์มก็อยากจะบอกว่าปาล์มก็ได้มานะคะ เป็นได้มาจากช็อปอิตาลีนะคะ ซึ่งแฟนเก่าปาล์มซื้อให้ไม่ใช่ปาล์มซื้อเองหรอกนะคะ เป็นรุ่นที่ปาล์มใส่ตลอดเลยตอนที่อยู่มหาลัยนะคะ จะเป็นสีที่ปาล์มไม่ได้ชอบเลยอะ่ะ คือแบบสีฟ้าอย่างเงี้ย ซึ่งใส่ไม่ได้ทุกชุดก็แต่ว่าเข้ากับชุดมหาลัยมาก เวลาใส่นี่แบบปังมาก คือใส่แล้วสวยอะ่ะ เอาลูกลูกลูกร้องละ โอเค คู่นี้ก็จะเป็นแบบแฟลตนะคะ ส้นเตี้ยหน่อยก็ everyday look ใส่ได้ทุกวันนะคะ ก็จะไม่เมื่อยเลยนะคะ ซึ่งรองเท้าของเขาเนี่ยเป็นรองเท้าที่แบบอ่ะแพงแต่ดีจริงๆนะคะ ซึ่งแบบปั๊มใส่มานานแล้วอ่ะก็คือแบบไม่สึกเลยนะแบบ แต่มีข้างหน้าเปิดนิดนึง เพราะว่าแบบใส่ขึ้นแบบบันไดอะไรเงี้ยเราก็จะกระแทก แต่ส้นเนี่ยก่อนอื่นคือปาล์มเคยไปติดมาแล้วนะแบบมาใหม่นะคะ เมื่อกี้หลุดนะคะ ก็คู่นี้ก็จะบอกว่า คือรองเท้า VALENTINO เนี่ยเป็นอะไรที่แบบดูแลยากนะคะ ตรงที่พื้นเขาเนี่ยจะเป็นแบบนี่เลย พื้นเขาจะแบบลื่นๆนะคะ คือพื้นจะแบบลื่นมาก ซึ่งเวลาเราใส่เดินห้างหรือเดินอะไรอาจจะลื่นได้นะคะ ก็คือเราต้องไปติดกันลื่นเองนะคะ ซึ่งที่ช็อปไม่มีติดให้นะคะ เดี๋ยวปาล์มจะไปติดเอ่ออีกสองวันประมาณสองวัน เพราะเดี๋ยวพรุ่งนี้มีไปตีกอล์ฟนะ ก็อันเก่าเนี่ยปาล์มเคยติดมาแล้ว แต่โดยเนื่องจากที่แบบมันติดเหมือนเป็นสติกเกอร์อะแต่ว่าเนี่ยปาล์มก็ใส่บ่อยจนปาล์มก็ลืมไปเลยว่าแบบมันร่อนแล้วแล้วไม่ได้ไปซ่อมเดี๋ยวอาจจะต้องไปทำสปานะคะ ซึ่งแบบเป็นแบรนด์โปรดมากเลยนะคะ เดี๋ยวต่อไปน่าจะเป็นสีอะไรดีนะให้เพื่อนๆช่วยคิด โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวปาล์มจะไปลองใส่ให้ดูนะคะ ก็จะมาบอกว่า Valentino คู่นี้ก็สวยมากๆเลยนะคะ ก็ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจนะคะ ก็อยากให้คลิปปาล์มเป็นตัวอย่างนะคะ เวลาเลือกนะคะ ว่าจะชอบส้นสูงส้นเตี้ยดีไหมหรือยังไงนะคะ ซึ่ง I don't need Valentine I need VALENTINO นะคะ เป็นของขวัญวันวาเลนไทน์ก่อนเลยนะคะ ซื้อให้ตัวเอง แฮปปี้มากเลย ที่จริงอยากได้สีแดงด้วยนะ แต่ว่าสีแดงก็คือเราก็ต้องใส่แบบโทนสีดำ ชุดสีดำ หรือชุดสีขาวอะไรเงี้ย มันก็ใส่ไม่ได้ทุกชุด ปามก็เลยเลือกสีดำก่อนนะคะ ว้าว และสำหรับเพื่อนๆนะคะ ที่ชอบคลิปปามนะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์ กด subscribe ให้ปามด้วยนะคะ ไปกันนะคะ บ๊ายบาย มั่ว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  ปามก็จะมาบอกว่านะคะ ถุงผ้ารุ่นเก่าเนี่ยสวยกว่ารุ่นใหม่มากๆเลยนะคะ สีแดงสดนะคะ สีเหมือนสีกล่องเลย แล้วก็ผิวกำมะหยี่นะคะ คือซึ่งต่างจากรุ่นใหม่มาก เพราะว่ารุ่นใหม่เนี่ยจะเป็นผ้าแบบสักๆหน่อย ซึ่งปามไม่ชอบเลย ปามชอบแบบรุ่นเก่ามากกว่า อืม ก็ไปก่อนนะคะ มาบอกเพื่อนไว้แค่นี้